ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่16กันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดผลหวยนะครับสนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม รางวัลที่1เลขที่ออก244083เลขท้าย2ตัว57เลขหน้า3ตัวออก220 127เลขท้าย3ตัวออก853 623รางวัลที่2มี5รางวัล รางวัลละ 200,000 บาทเลขที่ออก617 596 223 313 734 505 763 352 165 055สำหรับรางวัลที่2นะครับรางวัลละ 200,000 บาทครับเรามาดูรางวัลที่3กันครับมี10รางวัลรางวัลละ 80,000 บาทครับ เลขที่ออก517 230 594 436 562 093 375 874 907 424 734 220 405 166 743 849 431 219 455 126สำหรับรางวัลที่3ครับรางวัลละ 80,000 บาทนะครับพี่น้องครับ